ช่วงของแก้ประเด็นวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับคำว่าการท่องเที่ยวเชิงกีฬาค่ะซึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยของการท่องเที่ยวที่น่าสนใจเนื่องจากว่าเรื่องนี้ค่ะสามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาได้เป็นจำนวนมากและก็ที่สำคัญค่ะพี่ปาอูช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการท่องเที่ยวแล้วก็พบว่ากลุ่มของนักท่องเที่ยวเชิงกีฬานะคะจะมีเรียกว่าทุนทรัพย์นะคะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่านักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆมากถึง3
อืม อืม ครับ อืม
ถึง 4 เท่านะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันค่ะยังใช้เป็นโอกาสในการประชาสัมพันธ์สถานที่การจัดการแข่งขันและก็ยกระดับเป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ได้ด้วยวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะได้มาพูดคุยกับการพัฒนาการส่งเสริมในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะได้รับเกียรติจากทางฐานผู้ช่วยศาสตราจารย์เผด็จนวลนู่นายกสมาคมกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านอยู่กับเราในรายการแล้วสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองครับ
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คำถามแรกเลยที่อยากจะถามทางว่าในภาพรวมของ กีฬาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ที่สมาคมดูแลรับผิดชอบ
อืม
มักจะเดินเรื่อง กีฬาเพื่อความเป็นเลิศคือ
ค่ะ
อืม
แข่งขันเอาเรียนกัน
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ว่าขณะนี้ sport tourism มาแรง
อื
ค่ะ
ม
กีฬาเพื่อการท่องเที่ยวเ
ครับ
ค่ะ
พราะนั้นเราก็ต้องไปเน้นเรื่องการท่องเที่ยวการกีฬาการท่องเที่ยวด้วย
เราก็ต้องปรับตัวใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ตัวอย่างแค่เห็นชัดๆต้องแค่บุรีรัมย์นะแค่เขามีสนามแข่งรถแค่ไหนนะ
ครับ
อ่า
ครับเป็นการแข่งขันกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวด้วยก็ได้รับความนิยมมากมายบ้านเรานี่ล่าสุดก็มีสมุยรันเนี่ยนะครับแค่จัดไปเมื่อวันอาทิตย์แค่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศดีไหม
เมื่อไอ้สมุยรันนี้หลังสุดถึงจะได้ยิ่งใหญ่โดยเราใช้งบของงบมาจากกองทุนพัฒนากีฬาชาติ
อืม
แต่เมื่อเดือนกันยาเราจัดยิ่งใหญ่กว่านี้แล้วทั่วประเทศจัดพร้อมกันเป็น เรียกว่าแอร์ซีแลนด์คือจัดกีฬาทางอากาศทางน้ำ
อืม
อ่
ทางบก
ครับ
าค่ะ
นะครับ ซึ่งสมาคมก็ไปจัดที่สมุยเหมือนกัน
ครับครับ
อืม
เป็นกิจกรรมผจญภัย
ค่ะ
อ๋อ
วิ่งว่ายพายปั่นคือมีทางวิ่งทางพายเรือทางว่ายน้ำและขี่จักรยาน
อ๋อ เรียกว่า
นะมีชาว
อืม
มากกว่าไตรกีฬา
ต่างประเทศ
มากกว่า
ละ
ครับ
กีฬาเป็นกีฬาที่สาม
อ่า
สมัครว่าครับแล้วก็มีชาวไทยมาร่วมด้วย
อย่างอืม
อื
ค่ะ ทางด้านของสมาคม
มได้รับ ครับ
กีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีการส่งเสริมต่อยอดในลักษณะนี้เนี่ยผันปลื้มมั่งค่ะเผื่อจะให้สร้างจุดเด่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอะค่ะ
คือตอนนี้เรามีโครงการคิดว่าประมาณเดือนเมษาเราได้ของออกไปทางการกีฬาแล้ว
ครับ
เราจะมีโครงการเรื่องไอ้ มาราธอนพิชิตสันเขื่อนรัชประภาคือจะจัดมาราธอนแล้วจะเชิญต่างประเทศที่มาพักแถวนี้ด้วยว่า
อื ม
ไปคนทั่วไปที่สนใจมาจัด กิจกรรมเพื่อว่าส่งเสริมให้ประชาชนได้มารวมนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
ครับ
อืม
คิดว่าประมาณเดือนเมษายนครับ
นี่ เมษาที่จะถึงนี้
ครับ
นะครับซึ่งก็จะจัดเลย
ครับ
นะครับมาราธอนแต่ว่าล่าสุดนี้แค่มีแค่ก็คือเมืองเงาะมาราธอนนะครับเดือนมกรานะครับ
ครับ นั่นที่ นั่นองค์เอกชนก็จัด
ครับผม
ที่นี่อยากจะให้ท่านนายกเนี่ยอธิบายถึงความสอดคล้องระหว่างการท่องเที่ยวกับเรื่องของกีฬาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะว่ามีความสอดคล้องกันมากน้อยผันปลื้มเพราะว่าแน่นอนว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเราเด่นอยู่แล้ว
อืม
มีทางเรื่องราวของทะเลภูเขาสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแต่พอการกีฬาเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะเราดึงผันเปลื้อมันสอดคล้องแล้วก็ร่วมกันเป็นเอกภาพได้มั้งอะค่ะ
คือเราสามารถดึงประชาชนโดยมาผู้ปกครอง เข้ามารวมเช่นสมมติถ้าเราจัดการแข่งขันเทควันโดเป็นเนี่ยนักกีฬา1คนผู้ปกครอง3คน4คนมาเราก็จัดที่เป็นท่านจัดหลายครั้ง
ครับ อืม ครับ อืมอืม
ผู้คนมากนะครับ
อืม
การเงินเศรษฐกิจมันก็หมุนเวียน
ครับ
นะครับถึงเราจัดกิจกรรมอื่นๆเช่นว่าเราจะจัด วูดบอลนะครับวันที่ 16 17นี้ที่ในขาย
อืม
เดือนนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อต่อเช้า
วิภาวดีครับเดือนนี้16 17ต่อเช้าต่อเดือนนี้
ค่ะ
มาตัวภาคใต้เป็นการชิงแชมป์ฟุตบอลภาคใต้
อืม
อืม
ชิงแชมป์ลีก ประชาชนที่สนใจก็มาชมมาดูนักกีฬาก็มา
อืม
รวมมา
อืมอืม
วูดบอลนี่ที่เขาเล่นคล้ายๆกรอบใช่ไหมครับแค่ตีลูกไปนะ
ครับใช่ครับ ครับ
อืม แล้วมีทัวร์นาเมนต์อื่นๆไหมครับที่มีโปรแกรมจะจัดการแข่งขันในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่
ช่วงนี้มีก็คือเรากำลังเตรียมทีมนักกีฬาเยาวชนเตรียมทีมนักกีฬาเยาวชนเพื่อไปแข่งขันที่นครสวรรค์ใน
อืม
ค่ะ
เดือนมีนาคม
อ๋อ
ถึงเรามีนักกีฬาประมาณ210คน
ครับ
สำหรับเยาวชนแล้วก็มีนักกีฬาบุโซ
ครับ
ประมาณ109คนเดี๋ยวไปถึงอันนี้กำลังฝึกซ้อมอยู่
อืม ครับหมายความว่าเดือนมีนาคมนี้จังหวัดนครสวรรค์จะเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
นะครับ ใช่ครับ แห่งชาติ
ซึ่งเรามีโปรแกรมจะส่งนักกีฬาในนามของจังหวัดสุราษฎร์ธานี200กว่าคนเลยเกือบ
ครับ ครับ
อืม
ทุกประเภทกีฬาเลยแหละ
ถึงผ่านการคัดเลือกมาแล้วถึงคัดเลือกที่นครเมื่อเดือนที่ผ่านมา
อืม ครับผมอืม
อืมมีกีฬาอะไรมั่งคะที่ว่าอยากจะเชิญชวนให้ชาวสุราษฎร์เนี่ยตามลุ้นตามเชียร์แบบเดียวกับเป็นตัวเก่งในการแข่งขันนะคะ
ครับ
ถ้าของสุราษฎร์เป้าไม้ก็คือกรีฑาครับที่ขึ้นชื่อหรือชาและคือเรา
อื ม
ค่ะ
ติดทีมชามาแล้วก็มวย ยกน้ำหนัก
มวย อืม
ที่ว่า มีโอกาสที่ได้เรียนรางวัลเหรียญทองมาร์ก
อื
ค่ะ
ครับ
มถือว่ากีฬาความว่างเลยว่า
อ่า
ครับ
พนันนะครับ
แล้วความหวัง
แล้วนะครับเห็นบอกว่าในปี 2569
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะได้เป็นเจ้าภาพงานใหญ่
ครับ
นะครับงานอะไรครับ
ปี69 เราข้
อีก 3 ปี
อ คือเราประสานงานกับกกทจังหวัดเสนอตัวเองเป็นเจ้าภาพ
อืม
ค่ะ
คัดเลือกกีฬาโยนแห่งชาติ
ครับ
ในปี69เพราะฉะนั้นในปีหน้านี่ปี66นี่เราก็ ข้อเป็นเจ้าภาพขัด เกตขัดผักซี่ขัดเกตย้อยเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ
อืม ครับ ครับครับเป็นการวอร์มไปก่อน
เป็นการพร้อมเลยทั้งเตรียมทางฝ่ายจัดทางฝ่ายนักกีฬาถึงส่วนนี้นักกีฬาประมาณ14
ครับ อืม
ปีเนี่ยพอโยกาก็
พอดี
พอดีเลย 16 ปีครับเรา
ครับ อืม
เลยทำเป็นซองขยักหนึ่งเป็นฝึกเป็นเจ้าภาพตรงนี้ก่อนแล้วก็
ครับ
ปี69ก็เป็นเจ้าภาพใหญ่ครับ
อ
อื
ื
ม
ม
ที่นี่ค่ะพูดถึงเรื่องกีฬาว่างนี่ก็ต้องฟุตบอลโลกค่ะอยากจะให้ฐานนายกเนี่ยเป็นตัวแทนในการที่จะฝากไปถึงพี่น้องประชาชน
ครับ อืม
และก็เยาวชนว่าช่วงนี้ติดตามกีฬาเนี่ยมันน่าสนใจอยู่แล้วแหละแต่ติดตามบันปลือให้ปลอดภัยจากการพนันไงท่านนายกคะ
ครับ
ฟุตบอลโลกนี่มันมี4ปีต่อครั้งนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
เป็นโอกาสดีที่รัฐบาลเขาจัดให้มีการถ่ายทอดสด
ครับ
นะครับทีนี้พลนักกีฬาและเยาวชนนี่ก็อยากจะเสนอแนะนำว่าในการติดตามดูกันให้น้องๆดูในเรื่องของทักษะกีฬาของแต่ละคน
อืม
อืม
ระบบทีมเวิร์กของแต่ละทีมว่าใครก้าวหน้าซึ่งมันถึงวันที่8นี้ก็จะชิงชนะเลิศแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
ระหว่างฝรั่งเศส
อ่า
กับอาร์เจนตินา
อาร์เจนตินาท่านนายกว่าใครนะครับ
<laughs> ถ้าผมรักฝรั่งเศส
<laughs>
อ่า
รักฝรั่งเศสแล้ว
รัก
ตัวตึงมา
อ่
ฝรั่งเศส
ตึง
าอ่าครับผม
ก็เลยอยากให้น้องๆติดตามอย่าไปสนใจเรื่องการพนันติดตามพัฒนาทักษะของตัวเองโดยเลียนแบบ
อืม อืม
ค่ะ
ดาราแต่เมสซี่หรือเอ็มบัปเป้อะไรแบบนี้ครับ
เออครับอ่า
อืม
ทีนี้ในฐานะของเป็นตัวแทนของสมาคมกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้ในภาพรวมเรายังขาดอะไรมั่งครับในของทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ของสุราษฎร์ธานีตอนนี้ในภาพรวมถ้า หลักๆก็คือค่างบประมาณ
โอ้ย
นะครับค่างบประมาณ
เรื่องใหญ่เลย
เรื่องใหญ่เลยอ่ะ
นี้กับเรื่องใหญ่เลยครับ
เรื่องใหญ่เลยครับอืม
ซึ่งตอนนี้เราก็ได้อบจ.
ครับ
นะโดยนายกพงศักดิ์จากแก้วได้มาสนับสนุนเช่นในเราส่งนักกีฬาเป็นนครสวรรค์นี่
อืม ครับ
ก็ได้งบจากอบจ.ส่วนหนึ่ง
อืมอืม
นะครับแต่เรื่องอื่นเนี่ยโอเคนะครับ
ครับผม
ค่าแต่งบประมาณซึ่ง
เยอะไหมครับงบนี้ต้องการเยอะไหมครับ
<laughs> ก็
เรามีทางเราจะระดมมาจากไหนได้มั้งไหมครับ
ส่วนมากหนึ่งเราได้งบมาจากกกท.
ครับ
เป็นรายปีตามตัวชี้วัด
ครับ
ค่ะ
ซึ่งซ่องเราต้องจัดหารายได้จัดเกมต่างๆซึ่ง2
ครับ
ปีที่ผ่านมาเราจัดไม่ได้เลยเพราะติดโควิดนะครับ
จะไม่ได้เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นซ้ำเราก็ข้อจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น
ครับ
ในอบจ.ถึงเขาให้
อ๋ออืม
สามารถได้ตามระเบียบของราชการครับ
อืม ครับผม
อืมทีนี้ปิด
ก็ต้องช่วยกันนะ
ครับ
ค่ะปิดท้ายกันสักคิดค่ะอยากจะให้ท่านนายกครับฝากกำลังใจให้กับตัวแทนนักกีฬาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ว่าบอกว่าจะกำลังจะไปช่างสื่อเสียงให้กับทางจังหวัดไม่ไหวเป็นระดับจังหวัดระดับภาคและก็ระดับประเทศกันสักนิดค่ะ
ครับผม อืม ครับ ครับ
ก็อยากจะฝากในน้องๆนักกีฬาโดยเฉพาะนักกีฬาเยาวชนนะครับต้องมีความรับผิดชอบมีวินัยแล้วก็มุ่งมั่น
ครับ
เชื่อฟังโค้ชเชื่อฟังผู้ฝึกสอน
อืมอืมอืม
แล้วน้องๆพวกนี้จะประสบความสำเร็จในที่สุดจะได้เป็น
ครับ
ทีมชาติในอนาคตเมื่อก็น้องเทนนิสวงพัฒนากิจ
อืม
อ่า
ของเราที่
ครับ
นี่ก็เด็กสุราษฎร์
เด็กสุราเทควันโดหรือ
ล่าสุดนี้ไปคว้าแชมป์มานะ
ครับ
คว้าแชมป์
ครับ
ความแชมป์
โลกมา
ผม
มาแล้วชนะตุรกี
แล้ว
อืมครับ
ค่ะ
หรือน้องสุเบรัตอินแซง
ค่ะ
อืม
หรือเป็นนักกรีฑาสุเบรัตอินแซงนี่ เป็นนักกรีฑาทีมชาติไปถึงระดับโอลิมปิก
ครับ
<coughs> แต่เขาไม่
อืม
เคยลืมสุราษฎร์เขาจะเล่นในสุราษฎร์ตลอดนะครับแต่ว่าน้องนักกีฬาคนอื่นๆเช่นนักกรีฑานัก
ครับ
ยกน้ำหนัก หรือตอนนี้ไอ้กีฬาไม่
อืม ครับ
อาจจะได้เป็นทีมชาติข้อเพียงแต่ว่าให้มีวินัยมีความอดทนในการฝึกครับ
ครับ ครับ
ค่ะก็รวมกันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อืม ครับขอให้รู้สึกว่ากีฬาเป็นอาชีพได้นะครับเลี้ยงตัวเองได้ในอนาคตครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอขอบคุณท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีมากครับที่มาร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ